พ่นอีกด้านแล้ว เห็นแล้วเห็นไหม อันนี้เป็นมือแม่ผมอ่ะ เห็นรายละเอียดนิ้วไหม ครับ ร้อนเหลือเกิน ก็ กลับมา ก็ซื้อสีผิดขอแลกเขา สีเทาเป็นสีเงินอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม กลับได้ค่ะ สีเงาเป็นสีเงินอย่างนี้ไม่ได้ผมก็เลยกลับมาขอตังค์แม่โดนบ่นอีก100 กว่าบาท แม่ก็เอาไป เปลี่ยนงานได้ดีๆแล้วไปซื้อสีแม่ก็ฝากซื้อเบียร์ด้วยไปกับอาปื๊ดซื้อเบียร์มา6 ขวดมาขายผมก็จัดเรียงในตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ซื้อเบียร์ให้แม่แล้วก็ซื้อสีมาก็มาพ่นนะแล้วก็เจออาก๊อตเพื่อนก๊อต <laughs> เพื่อนนักร้องเพื่อนตอนนี้เป็นทหารแล้วอาก๊อต โอ้โคตรเท่โคตรหล่อโคตรหุ่นโคตรดีอะ <laughs> ก่อนก็กอดทีนึงโอ้เป็นไงบ้างรถชนอะไรโอ้โห ก็ มีเพื่อนเป็นห่วงก็มี อากอตแล้ววันนี้ แล้ววันแรกเลยที่โดนก็มีพี่เป้กับโท โทก็เป็นเพื่อนนักร้อง ก็ เป็นนักร้องเหมือนก๊อตนะไปเยี่ยมวันแรกเลยที่โดนชนแบบพันหน้าเละ ก๊อตก็เฮ้ยน้อง เลิกกินได้แล้วเราเลิก <laughs> ก๊อต อากอตทหารก็บอกโอเคครับขอบคุณมากครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ออกบ้านนายก็ไม่รู้จะคุยยังไงอะไรกับใครออกไปก็เออนะ <laughs> ไม่ได้ออกมาปี2 ปีแล้วนะ แต่ออกไปก็หวัดดี ยายรัตพัฒนะ หวัดดีใครเจอใครก็ให้ความรู้สึกดีเลย ไม่เดินเฉยๆแบบไม่คิดไม่รู้จักดีกว่าเจอใครก็ทักไปให้ความรู้สึกดีก็ผ่านๆไป ดีกว่านิ่งใส่กันอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่รู้เนอะก็เป็นเพียงเดี๋ยวมาดูงานกันคอยสีแห้งคราวนี้จะพ่นสีเงินแล้วเดี๋ยวพ่นสีเงินแล้วเดี๋ยวมาดูกันจะเงินอย่างนี้ไหม <laughs> โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาเคลียร์งานคอมกันต่อเลย สนใจงานก็ติดต่อมานะครับ ร้านพุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะ ไม่เก่งอย่าทำให้ดีสุดครับ เขารับทั้งงานโบราณรับงานสมัยใหม่ ไปกินข้าวที่บ้านนะครับบ้านอยู่กลางทุ่งครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งร้านเลยวันนี้ ไหว้องค์ละเก้ากะ เดี๋ยวดีกว่าก่อนไป พ่นสี ภาพเล็กหน่อยนะครับ ก็ ทีแรกผมซ่อมมาจากร้านคอมซ่อมมาจากร้านพี่บ่าว ซ่อมมา400แต่ผมเป็น Windows 11ไงผมเหมือนไม่ถูกกับ Windows 11ผมก็ปรับแต่งจนจอมันฟ้า แล้วคราวนี้ก็เลยมาซ่อมร้านคุณพ่อปิยะแต่ทีแรกผมว่าจะไปหาพี่เกดหรือหาพี่บ่าวก่อนดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ อายเขาไปซ่อมบ่อยๆร้านพี่บ่าวก็อายเขาก็ไปร้านพ่อปิยะ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านพี่เจดก็ยกไปกวนเขาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าร้านคุณพ่อปิยะก็มีอยู่3ร้านเลยที่ผมไปเนี่ย โอเคครับเลิกโม้แล้ว แต่แดดแรงมากคงแห้งเร็วเหลือสีสเปรย์ไปแล้วครับอยู่ส่วนอาหารเก้าเหรียญข้าวของไงมาเรียนมาสั่งงานนะครับ หยุดแล้ว